สวัสดีจ้า สาวอุดรพารวย สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าเนาะจ้ะ ไอ้คลิปนี้สาวอุดรพารวยสิลงให้เป็นของอาจารย์หมอไสเนาะจ้ะ ของอาจารย์หมอไส มื้อนี้สาวอุดรสิลงให้เป็นหลายคลิปอยู่เด้อจ้ะ เพราะว่าไอ้พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วเนาะจ้ะ พรุ่งนี้ก็หวยออกแล้ว สาวอุดรก็เลยไอ้ ไอ้ก็เลยสิลงให้ไอ้หลายคลิปอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้ ลงไปแล้วสามคลิปแล้ววันนี้ อันนี้คลิปที่สี่เนาะจ้ะ สาวอุดรลงให้เนาะจ้ะ จะเป็นของอาจารย์หมอไสเนาะจ้ะ ของอาจารย์หมอไส ถ้าเข้าก็คือเข้าตรงๆแล้วจ้ะ ของอาจารย์หมอไสไม่หลายหางแล้วจ้ะ เพิ่นจะให้มาแค่งวดละสามหางเนาะจ้ะ ของอาจารย์หมอไสเด้อ ของอาจารย์หมอไสเนาะจ้ะ เพิ่นจะให้มาแค่สามหาง บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะจ้ะ เพิ่นจะจับมาให้จังซั่นเด้อของอาจารย์หมอไส แต่ว่าไอ้ที่สาวอุดรเลือกมาลงให้นี่ก็คือ เพิ่นจะเข้าดีเนาะจ้ะ เข้าดี หน่อยงวดที่จะพลาด แม่นพลาดแล้วก็งวดต่อมาก็เข้าคือเก่าแม่จ้ะ แล้วก็เลขก็บ่หลายหางเนาะ สาวอุดรจะคัดล้วนๆมาให้อยู่จ้ะ ไอ้สำหรับของไอ้เซียนแต่ละเซียนเนาะจ้ะ อันที่เอามาให้มาลงให้ก็คือเพิ่นเพิ่นเคยเข้าเพิ่นเข้าดีแหมจ้ะ ก็คือคัดมาแล้วก็คือว่าเคยเข้าแล้วก็เข้าดีเนาะ บ่แม่นว่าไอ้บ่เข้าจักเทื่อก็เอามาลงบ่แม่นเด้อจ้ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หมอไส อาจารย์หมอไสเพิ่นก็ให้มาบนสามหางล่างสามหางเนาะจ้ะ แล้วก็เลขสามตัวของอาจารย์หมอไสเนาะ อาจารย์มาเบิ่งว่าไอ้งวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะของอาจารย์หมอไสบนตัวเดียวเพิ่นว่าบนนี่วิ่งที่หนึ่งเพิ่นว่าของอาจารย์หมอไสต่างต่างคนต่างอาจารย์ก็วิ่งบ่คือกันเนาะจ้ะ งวดนี้ของอาจารย์หมอไสบนวิ่งหนึ่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งเพิ่นจะจับคู่ให้ตัวใดของอาจารย์หมอไสเนาะจ้ะ ของอาจารย์หมอไสงวดนี้ไอ้วิ่งบนเนาะจ้ะวิ่งบน วิ่งบนมักบ่จ้ะ ไอ้ตรงกันกับไอ้เลขไอ้เลขมาจากวัดดังพร้อมเด้อจ้ะงวดนี้ เลขวัดที่มาจากทางสว่างพร้อมเด้องวดนี้ตรงกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับของอาจารย์หมอไสก็บ่แน่เนาะจ้ะว่าอันงวดนี้ของอาจารย์หมอไสอาจสิเข้าเด้อจ้ะ อาจจะเข้าเนาะจ้ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางเด้อ มันจะวันหวยออกแล้วพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วสาวดอนก็เลยลงให้หลายคลิปอยู่เด้อจ้ะม่วนไอ้มื้อนี้เนาะ ก็บ่แน่เนาะจ้ะมื้ออื่นถ้าไอ้ได้เด็ดๆดังๆมาสาวดอนก็สิลงให้อยู่เด้อจ้ะ มื้ออื่นก็รอลุ้นอีกเนาะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดถ้าเบิ่งเลขอันวัดนั่นพร้อมว่าเพิ่นสิเน้นย้ำมาอีกบ่แต่เก่าถ้าเพิ่นปล่อยแล้วก็คือปล่อยเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นของอาจารย์หมอใสเนาะจ้ะแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะแคปหน้าจอไว้ ถ้าเปรียบเทียบกับงวดงวดหน้าเนาะจ้ะว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่ งวดนี้ของอาจารย์หมอใสให้มาอยู่ที่วิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าตรงกันกับเลขวัดไอ้ ไอ้มาจากทางสว่างอยู่เด้เนาะจ้ะ แล้วก็เลขสามตัวส่วนมากเลขสามตัวของหมอใสบ่ค่อยเข้าเด้อจ้ะเข้าอยู่ที่สองตัวเด้อ เข้าอยู่ที่สองตัวของอาจารย์หมอใส งวดนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าจับคู่ห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งห้าเนาะจ้ะ ของอาจารย์หมอใส เอาหยังลูกน้องจะเฮ็ดหยัง แบตโทรศัพท์เบิดบ่ลูกเอาไปพ่อจ๋าชาร์จให้เด้อพ่อจ๋าชาร์จแบตให้น้องแน่นะ แล้วก็ไอ้ ของเพิ่นเนาะจ้ะถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยเด้อจ้ะของหมอใสเข้าตรงๆเลยถ้าเวลาเพิ่นเข้าเนาะ ไอ้หนึ่งห้านั่นงามอยู่เด้อจ้ะตรงกับไอ้ ตรงกับเลขวัดดังไอ้ที่เพิ่นปล่อยมาถืกหลายงวดอยู่เนาะจ้ะของอาจารย์หมอใส ก็มาลุ้นกันเนาะจ้ะงวดนี้ ของอาจารย์หมอใสจ้ะ แล้วก็เลขล่างเนาะจ้ะไอ้ล่างเพิ่นวิ่งเก้า แต่ส่วนมากเลขไอ้ เลขล่างอะเพิ่นบ่ค่อยเข้าเด้อจ้ะแต่ว่าก็เพิ่นก็ให้แค่สามหางหนึ่งก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เนาะเพิ่นว่าล่างเด้อจ้ะ ไอ้ ของอาจารย์หมอใสเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ ลองเบิ่งเนาะจ้ะแต่ตามปกติ ตามปกติสาวดอนสังเกตของเพิ่นจะจะเข้าแต่เลขบนเด้อจ้ะ แต่บางที่ก็บนเป็นล่างล่างเป็นบนก็มีคือกันแต่ว่าก็เข้าเนาะจ้ะ ตามตามแต่เก่าสาวดอนสังเกตเด้อจ้ะมันสิเข้าตัวเทิงพี้เด้อจ้ะ ไอ้ของหมอใสตัวตัวใต้จะบ่ค่อยเข้าจ้ะจะเข้าตัวเทิงๆตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้านี่จ้ะมันจะเข้าอยู่เลาะนี่เด้อจ้ะ มันจะเข้าอยู่เลาะนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้านี่แหละ ตามที่สาวดอนสังเกตมาซุงวดเด้อจ้ะไอ้ทางใต้นี่ก็บ่ค่อยเข้าดอกจ้ะแต่ว่าก็หามันเข้าเนาะจ้ะหามันเข้าหา หามีคนมักเนาะจ้ะแต่ว่าที่เน้นๆให้ก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าเด้อจ้ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้า มันเคยออกอยู่นี่จ้ะมันเคยออกอยู่หม้องนี้ ที่ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้านี่จ้ะมันเคยออกอยู่นี่เลขสามตัวก็บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าเด้อจ้ะบ่ค่อยเข้ามันจะมาเข้าอยู่ที่ไอ้นี่แหละหนึ่ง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 สามหนึ่งห้าเด้อจ้ะของอาจารย์หมอใสเนาะจ้ะก็เป็นแค่แนวทางเนาะจะเป็นแค่แนวทางมันเคยออกมันเคยเข้าสาวอุดรก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อเป็นการตัดสินใจเนาะจ้ะในการซื้อลอตเตอรี่เนาะจ้ะแล้วก็ไอ้งวดนี้ของเซียนอุดรเนาะจ้ะของเซียนอุดรกะของเซียนอุดรงวดนี้ไอ้เซียนอุดรก็ให้มาอยู่ที่เลขวิ่งหกกับสี่เด้อจ้ะหกกับสี่สองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนเพิ่นว่าของเซียนอุดรนะจ๊ะของเซียนอุดรเดี๋ยวคลิปหน้าสาวอุดรจะลงให้เป็นของเซียนอุดรนะจ๊ะอันนี้เป็นของอาจารย์หมอใสเนาะจ้ะของอาจารย์หมอใสเด้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะมันเคยออกเด้อจ้ะมันเคยออกอยู่ทอนเทิงนี่เด้อจ้ะไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้านี่แหละมันเคยออกอยู่ช่วงนี้เด้อจ้ะเลขสามตัวก็บ่ค่อยเข้าแต่ว่าก็บ่หลายหางก็แต้มไว้จักเล็กจักน้อยก็ได้เนาะจ้ะแต่ว่าที่มันเคยเข้าอีหลีก็อยู่หม่องที่สาวอุดรเว้าละจ้ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าเด้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางสาวอุดรก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะคันสาวอุดรรู้ก็สิซื้อหลายๆกว่าหมู่พู้นล่ะก็สิเอามาฝากแฟนช่องให้มันเป๊ะๆเป๊ะๆซุงวดพู้นเนาะจ้ะถ้าถ้ารู้ว่ามันจะออกเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางเด้อมันออกบ่ออกก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะเป็นแค่แนวทางสุดท้ายสาวอุดรพารวยก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเนาะจ้ะมันๆเนาะจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาหกหกเนาะจ้ะมันหมานเนาะจ้ะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์หมอใสมันก็ไอ้มันจะเคยออกอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าเนาะจ้ะเอาจ้ะกะมันหมานเนาะจ้ะ